สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆ YouTube หรือแฟนเพจ Facebook นะครับก็ พบกันในปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนแหละ ผมเนี่ยไม่ค่อยสันทัดนะครับเพราะไม่เป็นคนไม่ค่อยบ้าเทศกาล ปีใหม่นี้ก็ขับรถขับราก็ระวังนะครับ ขอให้ปลอดภัยเดินทางกลับบ้านเดินทางกลับมาทำงานก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนนะครับ ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ วันนี้ประเด็นหัวข้อก็คือทำไม ลุงพลนะครับ ลุงพลป้าแตนถึงถูกปิดช่องนะครับ ผมมาคาดเดานะครับคาดเดานะครับอย่างแต่ไม่ไม่ชัวร์มันก็เกือบชัวร์นะ ด้วยความที่ว่าผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ผมก็จะมา วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ จริงเท็จแค่ไหนก็ แต่น่าจะประมาณนี้เพราะว่าการปิดช่องนะครับ ไม่ใช่จะ ไม่ใช่จะปิดกันง่ายๆนะครับไม่ใช่ว่าการ report แล้วก็ เข้าไปกด report เนี่ยเขาไม่ปิดหรอกครับ YouTube ไม่ใช่ปิดง่ายๆนะครับ การกด report นี้ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะว่า YouTube เนี่ยเขามีทีมงานมา ตรวจสอบนะครับในเมื่อเรายื่นอุทธรณ์ไปหรืออะไรแบบนี้เขาจะมี ถ้าคลิปเรา ไม่ผิดหรืออะไรแบบนี้ก็จะเขาจะไม่ปิดนะครับแม้ว่าคนอื่นจะไม่ชอบไม่ชอบไปกดกดกดเขาเขาไม่ลบหรอกครับเขาไม่ลบช่องนะครับ ยกเว้นนะยกเว้นอาจจะ เราไปทำผิดเช่นนะครับเพลงนะครับ เพลงลิขสิทธิ์เพลงนะครับสำคัญสำคัญนะครับลิขสิทธิ์เพลงแล้วก็ คลิปของเขานะครับ คลิปของเขาเราคลิปเราไปตรงกับของใครอาจจะเป็นคลิปเราก็จริงแต่เพื่อนเอาไปลงแบบเนี้ย มันไปอยู่ในช่องของเขานะครับซึ่ง ถ้าเกิดเป็นช่องที่เขาจดลิขสิทธิ์ไว้นะครับ เราก็เอาไม่ได้นะครับเราเอาไม่ได้นะ เช่นที่สำคัญก็คือพวกนักข่าวนะครับนักข่าวเนี่ยเขาจะมี เขาจะมีลิขสิทธิ์ของเขาเลย ระดับยูทูบเบอร์เราเนี่ยไม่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 มีนะครับ ไม่มี เพราะว่าจะมีก็ต้องล้าน sub ขึ้นไปนะครับถึงจะไปไปทำได้นะครับการทำลิขสิทธิ์ เพราะนั้น ทาง สำนักข่าวอ่ะเขาอาจจะเอาภาพของลุงพลป้าแตนไปลงข่าวไว้ซึ่งของเขาเนี่ยมีลิขสิทธิ์นะครับเขาไปถ่ายถ่ายไว้ แม้ว่าจะเป็นรูปเราแล้วเราเอามาลงอะไรแบบเนี้ยมันจะผิดทันทีนะครับผิดแล้วก็จะมีเมลเตือนมานะครับที่มีอีเมลเตือน ยกเว้นเราไม่ได้ไปอ่านอีเมลนะครับเราก็ไม่ได้ไปแก้ครับใช่ ก็เป็นไปได้ครับ เพราะนั้นก็ระวังนะครับเรื่องลิขสิทธิ์เอาคลิปของเขาการดูดคลิปของเขานี่ไม่ได้เลยผมโดนมาแล้ว โดนปิดสร้างรายได้สี่ห้าเดือนห้าเดือนกว่านะ หมดรายได้เลยนะครับห้าเดือนกว่าเลยโดนนะ เพราะนั้นก็อย่านะครับอย่าไปเที่ยวดูดคลิปมา ผมทำมาหมดแหละผม YouTube สายดำ ทำทำหมดโดน โดนอ่านเลย ทีนี้อีกกรณีหนึ่งก็เป็นไปได้ก็คือทางตำรวจนะครับ ทางตำรวจเนี่ยเขา สามารถ มีคำสั่งศาลนะครับ เพราะว่าลุงพลป้าแตนเนี่ยมีคดีอยู่นะครับ และเป็นคดีเป็นคนผิดด้วย ถ้าหากมี ทางหน่วยงานราชการอะไรเนี่ย ขอให้ลบช่องแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาข่าวเอาอะไรลง แล้วก็ลุงพลเนี่ยมีคดีอยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ย เขาสามารถปิดได้ครับ ปิดได้เลย แต่ผมผมสงสัยนะ สงสัยว่าจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าลุงพลเนี่ยแกไป งัดไม้สูงไว้นี่ ไปเล่นกับท่านเรวัตมั่งรองแต้มมั่งอะไรมั่งแบบนี้ แล้วก็ทีมงานนะครับ ที่โดนกันเป็นแถวเนี่ย ผมว่ามีมีส่วนนะครับ ผมว่าน่าจะโดนนายตำรวจใหญ่ๆ เล่นงานนะครับ เขายื่นเรื่องปิดช่องได้นะครับ ก็คือเขาทำเรื่องไปทาง YouTube ได้นะครับ ถ้าเราไปทำผิด เราเป็นคนผิดนะครับ เราเป็นคนผิด เราเป็นผู้ร้ายนะครับ เห็นไหมสังเกตนะ จะเอารูป เวลาเอารูป รูปลุงพลไปอยู่ช่องไหน ของของนั่นน่ะ ของป้าแตนเห็นไหม เขาจะปิดเลย พอมีรูปป้าแตนคนเดียวใช่ไหม มันจะไม่ไม่ไม่เป็นไร นะครับ นี่คือผมสงสัยนะ เพราะว่าเขาจะเอารูปเป็นหลัก เพราะพวกนี้ก็ใช้ระบบ เอ ไอ ด้วยนะครับ เพราะพวกนี้ก็ใช้ระบบ เอ ไอ ด้วยนะครับ การตรวจสอบ ผมว่าน่าจะเป็นประเด็นหลังมากกว่านะครับ ประเด็นที่ว่าหน่วยงานในตำรวจใหญ่ๆนะครับ ตำรวจสาย ไซเบอร์นะครับ อาจจะไปแจ้งนะครับ ไปแจ้ง แจ้งให้ลบช่องนะครับ เพราะว่าการพูดการจาอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าอื่นๆลิขสิทธิ์อื่นมันไม่มีนะครับ เพราะว่า เพราะว่า จะเป็นการเอาคลิปเข้ามาก็ไม่ใช่ เพราะส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นช่อง ช่องกกอกพวก YouTube กกอกมันจะเป็นพวกไลฟ์สดหมดนะครับ ไลฟ์สด ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยทำคลิปกัน คลิปก็เป็นคลิปไลฟ์สดนะครับ เพราะนั้นมันก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมีดูดคลิปใครมา แล้วก็เพลงก็การไลฟ์สดพวกนี้ก็คงจะไม่ค่อยใช้มากหรอก ก็นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยมันสามารถลบได้ครับ มันติดแค่เหลืองนะครับ เขาก็ขอให้เราลบคลิปอะไรแบบนั้น เราก็ลบคลิปมันก็จบนะครับ แล้วก็ไปเข้าโรงเรียนอบรมนะครับ ผมเก่งนะ ผมโดนหลายโรงเรียนนะ ถ้าทำผิดกฎนะ ต้องเข้าโรงเรียนนะ YouTube มันจะบอกให้นะ บอกหลายๆคนเลย บางคนไม่เคยโดน ต้องเข้าอบรมนะ อบรมก็จะมี <laughs> ที่ให้อบรมนะ ผมอบรมมาหลายเดือนเลย ก็ตามนี้ครับ ผมว่าประเด็นหลังเนี่ย เพราะว่าทางช่องเขาไลฟ์สดซะมากกว่านะครับ การปิดช่องไม่ใช่ปิดกันง่ายๆ การ report เป็นไปไม่ได้ครับ แม้ว่าผมให้คนเป็นแสนเลยอะ ก็ไม่สามารถ report ปิดได้หรอก YouTube เขาไม่ฟังหรอกเขาไม่ใช่ นั่นนะครับเขาเขาก็มีเหตุผลด้วยพนักงานของเขานะครับเพราะว่าพวก creator เนี่ยมันเป็นพนักงานของเขานะครับ เพราะนั้นเขาก็จะ support พนักงานของเขาพอสมควรนะครับ เขาจึงไม่ใช่จะปิดง่ายๆกันง่ายๆไม่ใช่ว่าคุณจู่ๆคุณไปกด report report นะแล้วใครก็ปิดนะ โดยคลิปเขาไม่ได้ผิดไม่ได้อะไรแบบนี้ครับเขาก็ไม่ปิดหรอกเชื่อผม ก็ประมาณนี้แหละครับ คือประเด็นหลักๆก็น่าจะเป็นทางตำรวจให้ปิดมากกว่า ก็อาจจะมีไปขอคำสั่งศาลอะไรมาแบบนี้นะว่าคุณเนี่ย กระด้างกระเดื่องนะครับไม่ฟังคำตัดสินของศาลอะไรแบบแบบนี้เป็นไปได้เลยนะครับ ซึ่ง ก็ขอให้คุณเนี่ยปิดช่องนะครับปิดช่องเลยทาง YouTube ต้องปิดช่องเพราะว่านี่เป็นผู้ร้ายอะไรแบบนี้นะครับ ผมว่า น่าจะเป็นแบบนี้ครับประมาณนี้ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมก็ วิเคราะห์ตามความรู้ที่ผมมีนะครับตาม ที่ผมทำ YouTube มานะครับ น่าจะประมาณนี้มากกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรก็จะมานั่งพูดนั่งคุยกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย